เสียงจากสวนจันทร์วันละ5 นาที ย้ายมาเป็นเสียงจากร้านอาหารปิ่นโตนามีตาล ใกล้สะพานปทุมธานี แห่งที่1 ถนนรังสิตปทุมธานี สักคลิปหนึ่ง ยังไม่ได้กลับเข้าเรื่องที่คุยกันมา แล้วค้างกันไว้ คือเรื่องธรรมชาติเพื่อความพ้นทุกข์ ตอนธรรมชาติไม่อนุญาตให้มีอัตตา ที่พูดกันมาแล้วหลายตอนยังไม่สิ้นกระแสความ เพราะแต่ละวันก็มีเวลาคุยกันแค่5 นาที หลายวันก็ต้องแวะข้างทางอย่างนี้ ที่วันนี้ยังไม่ได้พูดต่อก็เพราะยังไม่ได้อยู่สวนจันทร์ จากที่ผู้จัดการบริษัทสำนักพิมพ์สื่อตะวันปรารภว่าอาจารย์เปลี่ยนโน้ตบุ๊กใหม่ได้แล้ว ปรึกษาลูกศิษย์ก็ให้รอถึงเดือนพฤศจิกายน ที่จะมีโปรโมชั่นลดราคา แต่เนื่องจากว่าความจำเป็นจะต้องใช้มันรอไม่ได้ ก็เลยบอกกับผู้จัดการว่าถ้าอย่างนั้นผมไปฟื้นประสบการณ์เก่าซะหน่อยก็แล้วกัน เพราะที่จริงนายตะวันเมื่อครั้งยังเป็นเณรเป็นพระ โดยเฉพาะเมื่อเป็นพระ เป็นครูใหญ่โรงเรียนพระปริยธรรม ธรรมบาลีและสามัญศึกษานั้น ก็เคยหาความรู้ด้วยตนเองแบบครูพักลักจำ จนสามารถประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งเดสก์ท็อปและโน้ตบุ๊กใช้เองมาก็หลายเครื่อง เพียงแต่ตอนหลังมาเวลามันไม่พอ ถูก แย่งไปเป็น งานอื่น ทั้งงานสอนงานหนังสือ หรือเมื่อสึกขาลาเพศออกมาก็ เป็นงานในสัมมาชีพ ทำให้ ไม่ได้ ติดตามความเคลื่อนไหวในเรื่อง เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ก็เลย ไม่ประกอบเครื่องใช้เองอีก ยกภาระไปให้ ศิษยานุศิษย์ที่เขา ติดตามอยู่เป็นประจำชำนาญกว่า ทำให้ และในบางครั้งก็ รบกวนไปถึงพระสงฆ์องค์เจ้า เพราะมีพระ ที่ครั้ง บวชอยู่ด้วยกัน ท่านเป็นเณร ลูกศิษย์ เรียนบาลีในสำนัก แล้ว เป็นผู้สนใจในด้าน เทคโนโลยี คอมพิวเตอร์ ชำนาญการประกอบเครื่อง คอมพิวเตอร์ทั้ง เดสก์ท็อปและโน้ตบุ๊กใช้เอง หาฆราวาสทำให้ไม่ได้ หรือ ไม่มีเวลาจะมาทำให้ บางครั้งก็ ใช้พระ <laughs> รบกวนพระให้ท่านทำให้ อย่างนี้เสมอมา คราวนี้ก็ไม่แน่เหมือนกัน <laughs> ครับ